ครับ เปลี่ยนกราฟนะครับ เปลี่ยนกราฟมาดูเส้นตรง L5 นะครับ เรียนดูเส้นตรง L5 นะครับ คือเส้นนี้เส้นนี้เห็นไหมครับอ่ะกูขยายให้ดู นะครับ L5 เห็นไหมครับ L5 เรียนดูนะครับเส้นตรง L5 เนี่ย นะครับ เส้นตรง L5 คือเส้นตรงนี้ ปกติ L1 ขึ้น L2 ขึ้น L4 ขึ้น แต่เส้นตรง L5 ไหมครับ มันลง เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลานักเรียนหา slope เนี่ยนะครับนักเรียนทำเหมือนเดิมครับ สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นครูจะให้แทนด้วยสี น้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนะครับ เรียนดูตรงนี้เลยนะ น้ำตาลนักเรียนของนักเรียนก็ อาจจะระบายสีอันนึงนะครับ หรือใช้วิธียังไงก็ได้ให้เรียนให้รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ้าว เป็นอย่างนี้ L5 นะครับ เรียนดูนะครับอ้าวครูระบายสีละ ตรงนี้ เห็นไหม L5 นะครับ ระบายอย่างรวดเร็ว ครับนักเรียนเห็นสังเกตไหมครับว่าเนี่ยมันก็จะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานะครับ นักเรียนดู เดลต้า y อยู่นี่ครับเดลต้า y เดลต้า y มีค่าอะไรเรียนนับสิครับนับ 1 2 3 4 4 หน่วย คราวนี้มาดูเดลต้า x มั่งตรงนี้เดลต้า x นะครับเดลต้า x เนี่ยเห็นไหมครับนับสิครับ 1 2 3 4เดลต้า x มีค่าเท่ากับ4นะครับและกราฟตัดแกน y ที่ c มีค่าอะไรนะครับตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ c มีค่าเท่ากับอะไรครับ4เพราะฉะนั้นสมการทั่วไปของเส้นตรง L5 นะครับเส้นตรง L5 เนี่ย นะครับ y เท่ากับ mx บวกด้วย c y m เท่าไหร่นักเรียนเดลต้า y คือ4เดลต้า x ก็4 4ส่วน4มีค่าเป็น1นะครับ1 x นี่คือ4ส่วน4ใช่ไหมครับ บวกด้วย c c มีค่ากับ4เพราะฉะนั้นเขียนใหม่ครับเขียนใหม่ จะได้ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ4หาร4ได้1ก็เป็น x บวกด้วย4นะครับเพราะฉะนั้นสมการของเส้นตรง L5 y เท่ากับอะไรครับ นักเรียนเนื่องจากนักเรียนสังเกตนะครับนักเรียนเนื่องจากไหมครับนักเรียนเนื่องจากเนี่ยเนื่องจาก slope กราฟมันลงมาด้านหน้าเราต้องใส่เครื่องหมายลบไปด้วยนะครับลบไปด้วยลบไปด้วย y เลยเท่ากับอะไรลบ x บวกด้วยอะไรครับ4นะครับลบ x บวกด้วย4นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนระวังนิดนึงนะครับเวลาเรียนหาค่าความชันเนี่ยนะครับดูดีนะครับความชันนักเรียน ลักษณะความชันเนี่ยนักเรียนดูให้เรียนพิจารณาอย่างนี้ นะครับนักเรียนดู กราฟเส้นตรงนะครับเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ลักษณะนะครับ4ลักษณะ นะครับเรียนดูนะครับ4ลักษณะ ลักษณะที่1นะครับแบบนี้ กราฟ มันตั้งฉากกับแกน x เลยตอนนี้ความชันนะครับหาค่าไม่ได้ นะครับตรงนี้ความชันหาค่าไม่ได้นะครับเนี้ย infinity เลย นักเรียนส่วน รูปแบบที่2แบบนี้ความชัน นะครับ หาค่าได้จะมีค่าเป็นบวก ส่วนรูปแบบที่3ความชันนะครับจะมีค่าเป็น0เพราะไม่มีความชันเลยนะครับเพราะมันขนาน ส่วนรูปแบบที่4นะครับรูปแบบที่4เนี่ยนะครับ รูปแบบที่4นี้ ความชัน จะมีค่านักเรียนใส่เครื่องหมายลบติดลบไปเลยนะครับ ถ้าแบบ1หาค่าไม่ได้นะครับมีค่ามากอันที่2มีค่าเป็นบวกอันที่3เป็น0อันที่4มีค่าเป็นลบนักเรียนจดไว้ครับจดไว้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรียนดูกราฟเรียนสังเกตดูเส้นกราฟนะครับเส้นกราฟดูว่าเป็นลักษณะไหน นะครับโดยเทียบกับแกน y แกน x นะครับเทียบกับแกน y แกน x นะครับเทียบกับแกน y แกน x นะครับ เนี่ย y o x นะครับ ถ้ากราฟเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นบวกนะครับแบบนี้เป็นบวก ถ้าแบบนี้ลงมาอย่างนี้เป็นลบถ้าขนานแบบนี้อย่างนี้เป็น0ถ้า ขนานกับแกน y หาค่าไม่ได้ มีค่ามากๆนะครับเอาละนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียน คราวนี้นักเรียนเราก็เลยได้สมการเส้นตรง L5 ละว่า L5 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สมการใหม่เป็นนะครับเอาละ L5 นะครับ L5 นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเมื่อกี้เราหามาแล้วเพราะฉะนั้น L5 เมื่อกี้เราได้ค่า c มีค่าอะไรครับ L5 c มีค่ากับ4นะครับ m ติดลบ m เป็นลบ1เพราะฉะนั้นสมการคือ สมการคือ y เท่ากับ m ก็คือลบ1ก็เป็นลบ x บวกด้วย c c มีค่าเป็น4นะครับนี่คือคำตอบนะครับและนักเรียนดูสมการสุดท้ายนะครับสมการสุดท้ายนะครับสมการของเส้นตรง L6 นักเรียนเห็นไหมครับเส้นตรง L6 เนี่ยอยู่ไหนเอ่ยเส้นตรง L6 นักเรียนเส้นตรง L6 อยู่นี่นั่นคือเส้นนี้นะครับเส้นนี้อ้าวขยายให้ดูชัดๆนะครับดูนะครับดูชัดๆนะอ้าวนี่เส้นตรง L6 อยู่นี่นะครับเส้นตรง L6 นะครับนักเรียนสังเกตดูครับว่าดูเส้นตรงนี้ y จะมีค่าเท่าไหร่ก็ได้แต่ค่า x ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับลบ2เพราะฉะนั้นในเส้นตรง L6 เนี่ยค่า c นะครับกราฟไม่ตัดแกน y เลยนะครับแล้วค่า m นะครับ m เนี่ยมันก็หมายครับหาค่าไม่ได้ตรงนี้หาค่าไม่ได้เลยมีค่า infinity สมการก็คือสมการคือเรียนดูนะครับเรียนดูนะครับเส้นตรง L6 ตรงนี้ สมการก็คือนะครับมันจะมีเฉพาะค่า x ใช่ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยกราฟเส้นกราฟ L6 เนี่ยมันไม่ตัดแกน y แต่มันตัดแกน x ที่ไหนครับ x มีค่ากับอะไรลบ2สมการคือ x เท่ากับลบ2นี่คือคำตอบเลยนะครับ x เท่ากับลบ2เลยนะครับเห็นไหมนะครับเอาละนักเรียนดูนะครับลอกไว้